셋, 안녕하세요. <laughs> 생 일 축하해요.
เมียน มีเมียนยองฮาเซโอด้วยเหรอ
안녕하세요. 자기소개 좀 부탁드릴 수 있을까요?
เอ้ยไม่ต้องเปิดช่องแบบช่องเราเปิดสิแบบสวัสดีค่ะทุกคนแก้
อ๋อฮะ เกมิง <laughs> เกมิงเกมิง
วันนี้อายุยี่สิบสามแล้ว
สี่
ยี่สิบสามพอ
เกาหลี
ยี่สิบสามแล้ว
อ่า
แล้วก็ วันที่ยี่สิบสามพอดีด้วย เป็นวันที่ยี่สิบสามที่อายุยี่สิบสามเย่วันนี้เรามา
โอ้ย
กินหมูกับน้องท็อปแล้วก็พี่เอ๋ยตัวละครลับ
พิ พิเศษมาก
ที่ยังไม่มา
ปิ้ง <laughs> อ๋อโอเคนะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านหมูร้านชื่อ
ปิ๊งไม่ได้เพราะใส่ไม่เป็น เออ ฮันนัมเทจิ
กินที่ไหนคะ
อยู่ชาโรซูกิเอ้ยไม่ไม่ใช่ชา
อยู่ที่อยู่ที่โซลค่ะ
เฮ้ยโซมันกว้างไป แต่ว่ามันมีหลาย
<laughs>
branch มากเลยอะแบบมีหลายสาขาอะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวมารีวิวว่ามันอร่อยหรือเปล่านะทุกคน
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
นี่เป็นครั้งแรกเพราะว่าทุกทีอะเป็น
รี
เป็นแบบ
บุฟเฟ่ตลอด
บุฟเฟ่ตลอดเพราะไม่มีเงินแล้วก็กินเยอะกว่าคนอื่นไง
แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษ
มัน ใช่แล้วเราก็เลยมากิน
พี่แก้มก็เลยจะเลี้ยงทั้งสามคน
เดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำเอากินเต็มที่เลยน้ำ
<laughs> เฮ้บ๊ายบา
โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
ย
นี่ก็เป็นเมนูของร้าน Hanam Teji ไม่ใช่ฮันนัมนะ เราจำผิดตอนแรก เมนูก็จะมีหมูห้าชั้น ก็ราคา หมื่นสี่พัน วอนแบบนี้ นี่เขาก็มีรูปให้ดูว่าหมูเนี่ยจะมีชั้นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีแบบเป็นเซตด้วย ก็จะมีเอ่อหมูสามชั้น สันคอหมู แล้วก็ตัวที่เป็นซี่โครง อันนี้ก็เป็นส่วนต่างๆอีกแบบหนึ่ง เราไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร <laughs> ก็จะมีเครื่องเคียงเป็นแบบเนงยอนบะหมี่เย็น หรือว่าพวกซุปต่างๆ ข้าวผัดแล้วก็ข้าวเปล่าด้วย แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆ ซึ่งค่าเสียหายที่เรากินไปทั้งหมดในวันนั้นก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน วอน เวลาเข้าไปในร้านเกาหลีเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมีเอ่อผ้าเช็ดมือมาให้เรา แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำลงไปแล้วมันจะพองขึ้น แล้วเราก็เอามาเช็ดมือได้เลยเครื่องเคียงก็จะมีผักราดซอส ผักแล้วก็อีกอันน่าจะเป็นคล้ายๆสาหร่ายอยู่ในน้ำซอสนะ เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคืออะไร แล้วก็จะมีซอส วาซาบิ แล้วก็เกลือ ร้านหมูที่เกาหลีเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้กินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ย เขาก็จะมาย่างให้เราด้วยเครื่องเคียงอีกอย่างที่ลืมบอกไปก็คือกิมจินั่นเอง พวกเครื่องเคียงผักต่างๆนั่นเกียแล้วก็กิมจิเนี่ยเราขอเพิ่มได้นะ
นี่วันเกิดเขาเห็นเราถ่ายคลิปเขาเลยเอาน้ำมาให้
นี่เย้
เย่
เป็นโซบิสึนะคะ
service ก็คือ service นั่นเอง
โอเค
เราจะมากินหมูโชว์ก็คือเอาผักมา
มา อ่า
ไหนมันจะแตกต่างกับหมูบุฟเฟ่ที่เรากินกันเป็นประจำหรือเปล่า
มาค่ะ
ก็ใส่เข้าไปจ้า
insert หมูนิดนึง นี่ ไม่ชัดด้วย
เออ เห็นไหมกล้องยังแบบอยากกินด้วยอ่ะ
อ่า
ก็เบอร์ไปตามนั้น
อ่ะมาค่ะ
กระเทียมไม่ต้องเยอะมาก
ใส่อะไรใส่อะไรบ้างคะ ใส่กระเทียม
กระเทียม แล้วก็
น้ำจิ้มนิดนึง
นิดนึง
มันจะไหม้หมดแล้วอันนี้
กินแล้วนะ
<laughs> ยำว้าอร่อยไหม
นี่หลังจากเรากินหมูเสร็จเราก็มากิน ซอยบิง สวัสดีตัวละครลับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลงเอยค่ะ
พี่เอ๋ยนะคะ เรียนปอเอกอยู่
เฮ้ย
อะไร
ใครเขาเรียนปอเอก
ปอเอก นี่ลุงท็อป
เย้
แห่งโซเด
เราเคยเปิดตัวกันไปแล้ว มา
แต่ว่าเราไม่ได้เอาคลิปนั้นลง
อ่า
รับบทเป็นผู้ดำเนินรายการวิดีโอที่ผ่านมา
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเรากินอะไรนะจ๊ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงซอยบิงที่เราสั่งแล้วเป็น
ถ่ายพี่เอ๋ยกับพี่แก้มตีกัน
อ๋อ
ไม่ตีไม่ตีเรารักกันใช่ไหมเรารักกัน
เหรอ
หลัก
ใช่ใช่จ้าเรารักกันมากเลย
อ่ะ
นี่นี่นี่ซอยบิง
ขออนุญาต insert ก่อนนะคะ
บิงซูของเราสั่งชื่ออะไรนะ
ชื่อว่ารือรือแท่งไตกิมันไหน
ถูกต้องเก่งมากจำได้ด้วย
อืม
มาลองชิม เราต้องราดอันนี้ก่อน
อ่า
เอาเอานี่ตัก
อันนั้นคืออะไรคะนั่นคืออะไรคะ
เป็น
นมข้น
อ
นมข้นละลายน้ำเพราะมัน
ื ม
อะไรนะมากเลยเนาะมันดูเจือจางมากเลย
อันนี้เราจะลาไว้เพียงเท่านี้
เออเราไว้เพียงเท่านี้ชิมแล้วนะ
อืม
พี่ชิมสิ
ชิมเลยนะ
ชิมสิ
ว้ายัง
เป็นผู้เป็นผู้สร้างเสียง
ใช่ถ้าอยู่กับท็อปต้องมีเสียงอ้ว
ว้าอ่ะเป็นไงคะ
อือหือ
อร่อย อร่อยอร่อยทุกคนมาต้อง
อร่อยมันแบบขอ texture ขอแบบคำละคำอธิบายที่ดี
น้ำแข็งใสอะทุกคน
เฮ้ยไม่มันแบบละเอียดกว่าน้ำแข็งใสมันเป็นแบบ
เออ
เหมือนปุย
ปุย
ขอ
ปุยนุ่นๆ
นุ่น
detail
เล็กๆแบบว่ากินไปแล้วแบบเออ
อืม
คนดูคลิปเราต้องแบบ
ไม่ใช่น้ำแข็ง ไม่ใช่น้ำแข็งใสแบบ
คลิปนี้พี่แก้มเป็นไร
ไม่ใช่น้ำแข็งที่เอาไปใส่อ่ะ
ดู alert
<laughs> บ๊ายบายทุกคน
แต่มันใส่เป็นปุยนุ่นที่
พอเถอะ พอเถอะ โอเค แปลว่าอร่อยนะ ทุกคนที่ไทยก็มีขายไปหากินกัน
โอเค
โอเค
เย
ไป้